โอ้เมื่อกี้ถ่ายรถพ่วงไม่ทันนะครับสองพ่วง อ๋อ นี่ก็ ฮีโน่ครับสามร้อยสี่สิบ นี่รถก๊าซครับ ปั๊บ เอามาดู โอ้นี่สแกนเนียครับ เขาเดียวครับผม นี่ก็ ฮิโน่ครับ โปเฟียโปเฟีย โอ้มาดู ตัวแรงของเรา ตัวแรงครับสี่ล้อไปแล้ว เออ รถบัสครับผม ฝั่งนู้นก็ไปครับรถ ขนน้ำมัน นี่เอามาดูยักษ์เขียวอีก โอ้นี่ก็แรงครับเนี่ย โอ้ ยางพัน <laughs> โอ้ ซีรีส์ห้าครับ โอ้ มาเจอยักษ์เขียวอีกแล้วนะครับผม นี่เตรียม เตรียมตัว ออก ล่านะครับ ดูความซิ่งของเขา เอ่อเวลาเขาออกไปนี่ต้องมีการบีบแตรนะนี่ ถึงร้อยแล้วนะ เหยียบแค่นี้ถึงร้อยแล้วนะ <laughs> โอ้สุดสุดสุด ซีรีส์ห้าครับผม อันนี้ก็ เป็นถนน อะไรวะ วิภาวดีนะครับวิภาวดีรังสิตเนาะ คลิปอาจจะเป็นท่อนเป็นท่อนนะครับ อันนี้ก็ รถขยะครับเนี่ย ไปแล้ว อาจจะเป็นท่อนเป็นท่อนนะเพราะว่าผมกดหยุดคลิปไว้นะครับ แต่ว่าก็เจอตลอดนะครับ พยายามถ่ายเฉพาะรถบรรทุกนะครับ รถหกล้อสิบล้อ นี่ก็หน้าไทยรัฐครับผมไทยรัฐทีวีนะ ก็หนังสือพิมพ์ก็ออกจากนี่ครับ นี่ หนังสือพิมพ์ก็ออกจากนี่ นะ พี่น้องนะ อ่าไทยรัฐช่องสามสองใช่ไหม สามสองก็ก็นี่แหละก็อยู่ตรงนี้แหละ นะครับ อาจจะดูไม่ใหญ่นะครับแต่ว่าโอ้ที่เขานี่กว้างมากครับ นะครับ ขนาดนี้เขาก็จะซื้ออีกนะเนี่ย เขาอยากได้อีกนะ นี่เดี๋ยวมาดูอีกคันหนึ่งครับมาแล้วมาแล้ว อ่าอันนี้ เอฟ เอ็กซ์ แซด นะ โอ้ วี เอฟ เอ็ม ครับผมสองร้อยสี่สิบ ก็ สำหรับใครที่อยากจะมีสิบล้อเนี่ยก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับสองสี่สิบนะครับ ก็จะมีตัวเพลาเดียวแล้วก็สองเพลานะครับ ถ้าเพลาเดียวเนี่ยเอาไปแปลง แปลงมันก็ถูกกว่าถ้าพูดถึงว่าแต่ว่ามันก็จะไม่ได้ของห้างนะครับ แต่ก็เทียบเกรดเดียวกันเนาะ นะครับ ถ้าเราไปซื้อ อ่าสองเพลาแท้เนี่ย มันก็จะเป็น ราคาแพงนะครับ โอ้จะพูดยังไงล่ะเอาเป็นว่านั่นแหละ สองเพลามันก็ต้องแพงกว่าเพลาเดียว นะครับอันนี้รถอะไร โอ้รถขยะ นี่แบบหิ้วนะนี่ หิ้วแล้วก็ไปทิ้งเลย <laughs> เอาไปเทได้นะครับ อ่ะ ฝากเพื่อนๆกดติดตามและกดกระดิ่งนะครับเดี๋ยว จะจะได้ไม่พลาดเนาะชมคลิปใหม่ๆนะครับ นะครับก็ คือรถดับมันไม่ได้วิ่งครับผม เราก็นี่แหละ เรียกว่ามา หาอะไรทำนะครับ เพราะว่ามันยังมันยังอยู่ในหน้าฝนเนาะเดี๋ยวหน้า หน้าหนาวเนี่ยเราค่อยว่ากันอีกทีครับฤดูการขุดดินนะครับ เนี่ยตอนนี้เราก็ดูบรรยากาศแบบ ในเมืองหลวงไปก่อนนะครับเนาะอ่ะ นี่ ตรงนี้ก็เป็น ศูนย์ของ ประกันภัยครับเนี่ยวิริยะประกันภัยเป็นที่จอดรถอย่างเดียว โอ้ไม่ใช่ดิ นี่อาคเนย์วิภาวดี รถนี้ก็ไปอีกแล้ว ขนขยะ ก็จะวิ่งเส้นนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นเส้นถนนใหญ่เนาะ ก็จะเขาก็จะเอามาจากซอยพวกนี้แหละซอยเล็กๆน้อยๆนะครับนี่ นี่ก็เช่า บริการเช่าจอดรถครับ จะเป็นระบบไฮดรอลิกเลยนะครับนี่ นี่จอดเป็นชั้นเป็นชั้นไปเลยนะซ้อนกันนะ แต่ว่าลงทุนก็น่าจะเยอะครับผม ลงทุนน่าจะ คือ อาจจะไม่อยู่ครับสักยี่สิบล้านเนี่ยไม่อยู่ ยี่สิบล้านไม่อยู่แน่ครับ ครับ แล้วก็มีที่ทางแถวนี้นี่ โอ้อยู่สบาย นะครับนี่ ขายนี่ก็เป็น ร้อยล้านนะนี่ อ่ะมาเจอแล้วยักษ์เขียว เหม็นเหม็น ยักษ์อะไรเหม็นจังเลย <laughs> นี่ นี่ยางพันเลยนะนี่ เออ อาจจะพันร้อยด้วย นะครับ เรามาเจอกันทุกวันครับเวลาประมาณเที่ยงคืนครับผม เราอย่าเป็น เอฟ อาร์ อาร์ เนาะ โอ้เดี๋ยวไปเจอกันซอยนู้น อู้ ใหญ่มากครับ โอ้ยางเนี่ย ยางพันไม่อยู่นะนี่โอ้ เอฟ อาร์ อาร์ พะนะฮีโน่ตัวนี้ ฮีโน่ครับผม เอฟ อาร์ อาร์ นะบ้าแล้วบ้าแล้ว เครื่องก็ สองร้อยกว่าครับผม เดี๋ยวเขาก็จะตามเรามาดิ ปั๊บ ดูดูครับ ของเขต จตุจักรครับ นี่ เห็นไฟเขียวๆส้มๆเนี่ย รถ เก็บขยะแน่นอน